สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของเวอร์แพนสามเกลอสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและที่สำคัญครับสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตร ซึ่งทั้งสามอย่างนั้นช่วยลดต้นทุนและก็เพิ่มผลผลิตวันนี้ครับมิสเตอร์เกษตรมายืนอยู่ที่หมู่สี่ครับบ้านวังตะเคียนตำบลวังตะเคียนครับอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขาปลูกทุเรียนพันหมอนทองในอดีตเธอปลูกเป็นพันๆต้นอายุสิบปีขายได้เป็นร้อยตันสุดท้ายตายหมดครับทั้งน้ำท่วมทั้งโรคเล้าลุมเล้าเธอบอกว่าไม่ย่อท้อทุกอย่างต้องเดินหน้าต่อไปเพราะชีวิตคือการต่อสู้จนในที่สุดเธอเริ่มปลูกใหม่ครับปัจจุบันนี้อายุทุเรียนของเธอนั้นมีอายุหกปีด้วยกันที่สำคัญครับเธอก็มีปัญหาเหมือนกันพออายุทุเรียนสามปีใบเหลืองแก้ปัญหาไม่ได้อายคนเขาครับไม่ยอมให้ใครเข้าสวนแก้ไขปัญหาแบบเงียบๆแล้วเธอก็มาพบว่าสูตรใหม่ยิ่งเห็นผลทันใจแล้วก็ทำให้เธอนั้นปลื้มใจกับการใช้สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่อีกด้วยพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นผมขออนุญาตถามเจ้าของสวนมีชื่อมีเสียงอย่างไรครับ
ชื่อป้าแหวง พจนานนท์ค่ะ
ป้าแหวง
ค่ะ
ถือว่าเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
การนอนนิยมการค่ะ พี่หนิว
พี่หนิวนะครับทำไมพี่หนิวถึงให้ผมมาดูว่าการทำงานของสามเกลอเป็นอย่างไรพี่หนิวทำไมพามาที่นี่ครับ
อาเขาปลูกทุเรียนแล้วอาเขาประสบปัญหา ทุเรียนตายก็เลยชวนอาเขาใช้ทีแรกอาเขาไม่ใช้เขาเขายังไม่เชื่อเขาไม่ยอมใช้ แล้วเสร็จแล้วพอตอนหลังเขาเหมือนไปดูทางญาติที่ใช้แล้วได้ผลน่ะอาเขาบอกว่าอ้าวหนูมาสมัครเลยอาสมัครเลยอาลองใช้เลยแต่ขอใช้ปีนึงนะถ้าได้ผลอาใช้ยาวมาเลยเขาก็ใช้มาดีเขาก็เลยใช้มาตลอดพอยิ่งมาใช้สูตรใหม่ตัวเนี้ยผสมอะไรก็ได้ผสมยาตัวไหนก็ได้เงี้ยแล้วมันก็ตอบโจทย์คือต้นไม้มันให้เห็นผลดีเขาก็เลยพอใจให้มาชื่นชมในสวนนะคะ
อ๋อ นั่นคือที่มาที่ไปนะครับของความสุขใจที่ขออยู่เงียบๆคนเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าอยากจะรักษาแผลใจรักษาแผลต้นไม้รักษาความเสียหายของต้นไม้ที่เกิดขึ้นตอนตกลงเขานั่นน่ะคิดยังไง
ตอนแรกก็ก็คิดก็ไม่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะเอากันแบบนั้นเลยเขาจะเข้าสวนไม่ให้เข้าบอกอายคิดคิดกันเลยว่าบอกให้เขาว่าลองมามาเราเราจะสมัครเลยลองใช้ดูพอใช้ก็ที่มันเหลืองๆมันก็เลยเหมือนค่อยๆฟื้นฟื้นขึ้นมาเราก็ใช้มาเรื่อยๆแรกๆเราก็ใช้แบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่เราก็ใช้แบบไม่ติดต่อมากถึงขนาดนี้
ผมอยากย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่ป้าแหวงเริ่มต้นด้วยการปลูกทั้งหมดเนี่ยเป็นพันต้นนะตอนที่ว่ามันอายุถึงสิบปีแล้วอะที่ผมเกริ่นไปตอนต้นนั้นมันเรื่องจริงไหมครับว่า มันมีการตายเล่าเรื่องตรงนั้นให้ผมฟังหน่อย
ตายตั้งแต่ริมคลองเนี่ยยันถนนนะตายหมดเลยเนี่ยแปลงเนี่ยปลูกใหม่ทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นเห็นไปเนี่ย
ตอนที่มันอายุสิบปีนั่นนะครับ
สิบปีค่ะ
มันให้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ
ปีนั้นน่ะมันได้นะประมาณร้อยฝาตันนะ
ร้อยกว่าตันแต่
เพราะว่ามันต้นใหญ่มากต้นสวยใครเข้ามาดูก็สวยคือจะมาซื้อทุเรียนเนี่ยไม่ค่อยได้ดูทุเรียนนะดูต้นดูอะไรกัน
สมัยนั้นเราก็ถือว่าภูมิใจแล้ว ถูกไหมครับ
<laughs> ใช่
แล้ววันที่มันตายมันตายด้วยเรื่องอะไรบ้างครับ
เขาเป็นโรคอะไรอ่ะมันเหลืองไปทั้งสวนเนี่ยท็อปบ้าง
ใบ ใบด้วยท็อปด้วย
ค่ะรักษานี่หลายบริษัทนะเข้ามาแต่ไม่หาย
ป้าแหวงตอนนั้นป้าแหวงหัวใจเป็นไงบ้าง
<laughs> โอ้โห ก็เยอะอะ
ป้าแหวงตอนนั้นคิดยังไงครับจะเลิกหรือว่าจะทำต่อ
ไม่ไม่เคยคิดเลิกเลยฮะทำต่อ
ครับ พอทำต่อปุ๊บ
ปลูกใหม่
แล้วเป็นยังไงบ้างเล่าให้ผมฟังซิพอปลูกใหม่แล้วใช้อะไรมาบำรุงดูแลรักษา
ตอนแรกก็ทั่วไปอ่ะสามปีถึงได้ไปเอาเวอร์แพนมาใช้มันถึงได้ดีขึ้นมาเมื่อเมื่อก่อนไม่รัดนะทุเรียนอ่ะเหมือนมันตายไปแล้วดินมันมีปัญหาแน่นอนเลยมันไม่ขึ้นอ่ะมันเหลือง
อ๋อหมายความว่าเราเริ่มปลูกใหม่มาเป็นระยะเวลาทุเรียนได้สามปี
ค่ะ
ตอนนี้ทุเรียนอายุหกปีก็หมายความว่าเริ่มมาใช้เวอร์แพนตอนเข้าปีที่สามตอนนั้นมันเหลืองก็คิดว่าจะซ้ำรอยเดิมอีกไหม
คิดว่ามันต้องเป็นรอยเดิมแน่ก็เลยโทรหาหนิวเนี่ยหนิวเขาก็บอกว่าจะใช้ต้องให้คุณหนูเข้ามาก่อนโอ้ไม่เอาอาไม่เอา <laughs> คืออายบอกเขาจริงๆตอนนั้นอายมากสวนมันเหลืองมันไม่สวยอ่ะ
คือคนเราเคยภาคภูมิใจกับร้อยตันถูกไหมครับ
ค่ะ
วันหนึ่งมาแล้วสวนมาเสียหายถึงขั้นที่เรียกกันว่าใจเราสลายว่างั้นเถอะนะก็ไม่อยากให้ใครมาเห็นหัวใจเรามาเห็นความเศร้าโศกของเราถูกไหมครับหลังจากนั้นน่ะตอนนั้นก็เรียกว่าเป็นสูตรคู่หูมหัศจรรย์ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราใช้ตรงนั้นน่ะอะไรมันเปลี่ยนแปลงตอนนั้นบ้างครับ
ใช้ครั้งแรกก็เอามาฉีดบนต้นก่อนนะแล้วเขาก็ให้ราดดินหรือว่าราดก่อนฉีดเนี่ยป้าก็จำไม่ค่อยได้แล้วมันต้องสามปีเนาะแต่ก็แล้วก็ใช้เรื่อยมาตลอดมาแล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาเรื่อยเรื่อยๆมันก็ดีขึ้นอ่ะมันก็เหมือนว่าจากแปลงตรงนู้นมันดีขึ้นอ่ะเราก็ใช้ไล่มาแปลงนี้แล้วก็ไล่ไปหมด
สิ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุดครับตอนที่เราเริ่มใช้จนปัจจุบันนี้คืออะไรครับ
มันก็เหมือนต้นไม้มันยอมรับอะนะมันมันฟื้นอ่ะมันเหมือนเขียวขึ้นเลยใบเนี่ย
ใบเขียวขึ้น
ใบเขียวขึ้นแล้วรากเราที่มันต้นมันแฉะแฉะอ่ะมันก็เหมือนแห้งมันก็เหมือนว่าดีขึ้นอ่ะบอกไม่ถูกกันกันบอกว่ามันดีขึ้น
ถ้าอย่างนั้นผมถามเลยกันแล้วกันว่าหลังจากนั้นน่ะนี่กับ สองพัน ต้นถูกไหมครับปลูกใหม่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ปลูกแบบประชดหรือเปล่า
ตอนนั้นตรงไหนว่างใส่หมดเลย <laughs> ตรงไหนที่ว่าแย่ทุเรียนได้แย่หมดเลย
แย่หมดเลย
ค่ะ
เลยเป็นสองเกือบ สองพัน ต้น
ใช่ค่ะเมื่อก่อนมันไม่ฟางขนาดนี้นะทีนี้มันเรามีที่สวนเงาะหรือว่าสวนอะไรแม้แต่ในสวนมังคุดอะไรไปแย่ใส่หมดเลยคือมันเหมือนว่าเราเนี่ยไม่ยอมไงลองดูว่ามันเป็นเพราะอะไร
ครับ ตอนนี้บริษัทพัฒนาเรียกว่าสร้างนวัตกรรมนะครับนำผลิตภัณฑ์ที่เรียกกันว่านวัตกรรมสามเกลอสูตรใหม่นะครับเวอร์แพนอะมิโน และก็ไคโตซานโอลิโกเมอร์ซึ่งใช้ง่ายละลายไวเนี่ยพร้อมทั้งสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรตอนนี้คู่หูเนี่ยยังเป็นคู่หูคนเดิมเราได้มาใช้หรือยังครับ
ได้มาใช้แล้วค่ะใช้มาประมาณสามเดือนแล้วชุดใหม่ค่ะเนี่ย
ตอนที่สามเดือนนี้ที่เรามาใช้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันมีอะไรบ้างลองอธิบายให้ผมฟังนิดนึงเถอะครับ
ใช้ชุดนี้นะก็ดอกอะเห็นดอกมันออกมาหมดอะมันออกมาทั้งสวนยกแปลงเลย
ทั้งหมดนี่เลย
ค่ะมันจะมีรุ่นน้องตามมาทีหลังก็คือเราแต่งออกไม่ทันนั่นเองแต่รุ่นพี่เนี่ยเยอะมากก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวใหม่เขานี่หรือเปล่าไม่เคยได้ดอก
ไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย
ค่ะไม่เคยออกได้อย่างนี้
ในสามสี่ ปีที่ผ่านมาครั้งนี้เป็นสิ่งที่เรามองว่าเป็นชุดของสูตรใหม่เป็นไงวิธีการใช้
ใช้ง่ายมันสะดวกอะอย่างละซองอะนะแล้วเราก็ฉีดกับยาตัวอื่นๆได้อีกหลายตัวเงี้ย
อ๋อสูตรใหม่นี่
ค่ะ
สามารถผสมแล้วไม่จับตัวกัน
ไม่จับค่ะ
เพราะว่าเขาได้คิดค้นกันขึ้นมาเพื่อให้เกษตรกรใช้ง่าย
ค่ะ
เหตุผลที่คำพูดว่าใช้ง่ายเนี่ย คือคนงานก็เอาไปใช้ง่ายเราสั่งแล้วก็ง่าย
ค่ะ
ใครก็ต่อใครก็สามารถใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยค่ะ
ไม่ต้องไปนั่งเรื่องมากจะผสมเคมีก็ผสมได้เลย
ค่ะ ผสมได้เลย
ในครั้งเดียว
ค่ะ
ก็เท่ากับประหยัดต้นทุนที่เราเสียหายไปพอพูดถึงเรื่องต้นทุนเรื่องของประหยัดแรงงานเพราะมันเป็นเรื่องเงินทั้งนั้นปีนี้ถ้าเราเห็นตามดอกอย่างเนี้ยป้าแหวงคิดว่าถ้ามันติดเป็นผลแล้วเนี่ยจะสักกี่ตันกันโดยการคาดการณ์ด้วยการที่เราทำมาจนรู้ร้อนรู้หนาวกับมันแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่อยากตอบแต่รู้รู้ว่าได้อะต้องได้
อย่างน้อยๆอ่ะพอบอกผมสักนิดให้ผมได้ชื่นใจต่ำๆสุดเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ต่ำสุดนะเนาะเอาสักห้าหกสิบตันก็พอมั้ง
ห้าหกสิบตันได้แน่ๆอายุหกปีถูกไหมครับ
ใช่อ่ะ ใช่ ค่ะ
อันนี้คือต่ำสุดนะครับสูงสุดนะถ้าใช้อย่างต่อเนื่องไม่บอกเพราะป้าแหวงชอบทำสวนเงียบๆคนเดียวป้าแหวงครับอยากจะให้ฝากเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าในเรื่องของสิ่งที่เป็นพลังในการทำการเกษตรป้าแหวงลองพูดที่ว่ามันช่วยเรายังไงบ้างครับ
<laughs> เมื่อก่อนนี้นะใช้มันเราผสมยาทิ้งเนี่ยเราจะต้องใช้หลายตัวมากเปิดตำราดูเลยแหละเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ง่ายแล้วลูกน้องก็ทำได้เราก็ทำได้เงี้ยสุขภาพเราก็ดีขึ้นนะคือเราไม่ได้ต้องใช้อะไรเยอะมากมายเราก็ไม่ต้องมานั่งคิดอะไรมาก
และถ้าเราเปรียบเทียบต้นทุนเมื่อก่อนกับปัจจุบันเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ป้าแหวงคิดว่ามันเท่าไหร่กันครับ
น่าจะเป็นครึ่งอ่ะเพราะมันตัดยาไปเยอะมากมันตัดยาไปหลายตัวมากอ่ะ
เราเสียเป็นล้านมันก็เสียประมาณ ห้าแสน
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
ว่าอย่างนั้นกันทีเดียว ก็นี่ก็ถือว่าเป็นพลังใจของนักการเกษตรทั่วไปอยากให้ทางที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับให้ความมั่นใจกับเพื่อนพ้องผู้รักความก้าวหน้าด้านการเกษตรครับเรียนเชิญครับ
ชุดคู่หูสูตรใหม่เนี่ยค่ะใช้ง่ายก็ลดต้นทุนเป็นชีวภาพให้ผลผลิตต้นไม้ยืนยันได้ชวนใช้ค่ะ
ก็ถือว่าทุกอย่างเป็นอินทรีย์
ค่ะ
เพราะดูเข้ามานี่ผมยังไม่ได้กินอย่างอื่นเลยถูกไหมครับสดชื่น
อ่า
ป้าแหวงเองหน้าตาก็สดชื่นขึ้นนะครับแล้วก็มีพลังใจในการที่จะบอกต่อถ้าท่านใดที่มีปัญหาด้านการเกษตรมีเรื่องโรคภัยไม่รู้จะหันหน้าพึ่งใครครับดูอย่างป้าแหวงเป็นต้นนะครับป้าแหวงก็ได้ให้พลังใจกับนักการเกษตรทั่วไทยวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ ที่สามเกลอนะครับเวิลด์แพลนท์นะครับสูตรใหม่ที่เรียกกันว่าใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเพราะเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เราก็ถือว่าทุกท่านนั้นมีความสุขร่วมกันเพื่อความยั่งยืนทางการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะบอกว่าทุกคนร่วมกันใช้อินทรีย์เพื่อชีวิตที่ยืนยงด้วยครับวันนี้สวัสดีลาครับสวัสดีครับ